สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พ่อค้าสปันร่ำไห้หลังปากแซบขายกาแฟแก้วละสามร้อยแจงปมขายแก้วละเก้าร้อยจากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีดราม่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่สปันจังหวัดน่านเจอร้านกาแฟขายแก้วละสามร้อยบาทระบุกาแฟกระจอกผมไม่ขายแถมต่อมาเจ้าของร้านยังสัมภาษณ์เดือดถึงลูกค้าเพิ่มเติมจนสร้างความเสียหายต่อร้านกาแฟอื่นๆในจังหวัดน่านจนต่อมาได้ถูกโซเชียลขุดวีรกรรมเพียบนั้นล่าสุดรายการดังอย่างเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่องสามเผยบทสัมภาษณ์นายอันดามันได้เปิดใจหลังโดนกระแสโจมตีช่วงหนึ่งได้ยกมือไหว้พร้อมระบุว่าขอโทษพี่ผู้ชายและพี่ผู้หญิงคู่นั้นผมขอโทษครับผมไม่รู้ว่าพี่จะยังไงแต่ผมขอโทษจริงๆนะพี่มันแค่คนโอหังและปากพลอยออกไปผมพยายามมานั่งไตร่ตรองผมผิดครับพี่ไตร่ตรองมาแล้วมันเกิดจากเรื่องนี้แล้วมันเลยผ่านไปอันดามันกล่าวเสียงสั่นยอมรับว่าผลกระทบคือความรู้สึกที่มันแย่มากคนรอบข้างต้องคอยเป็นห่วงผมพร้อมยกคำพูดเพื่อนว่าเฮ้ยมึงเคยเตือนกูหลายเรื่องนะมึงเคยเตือนกูให้ผ่านพ้นวิกฤตผ่านเรื่องแย่ๆแต่ตอนนี้กูช่วยมึงไม่ได้เลยเพื่อนทุกคนคนรอบข้างโทรมาทุกวันเขาโทรมาให้กำลังใจโอเคคนปากหมากาแฟกูใครจะบอกว่าไม่น่าแดกไม่เป็นไรแต่กูกินขณะที่เรื่องนามบัตรที่อ้างว่าเป็นเทรนเนอร์เชฟก็เป็นของตนจริงคำว่าเทรนเนอร์เชฟขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคนตนยืนยันว่าเรียนเชฟมามีความเชี่ยวชาญด้านการทำอาหารจริงส่วนที่ถูกขุดคุยว่าเคยไปหลอกทำธุรกิจที่พักที่จังหวัดน่านยอมรับว่าเคยร่วมลงทุนด้วยจริงแต่เพื่อนคนนั้นหายออกไปเองโดยไม่ทราบเหตุผลกรณีนี้มันไม่ใช่การไปเอาเงินหลักแสนหลักล้านแต่มันเป็นการตกลงทำธุรกิจส่วนตัวด้วยกันไม่มีการหลอกลวงทุกอย่างเป็นการตกลงกันถ้าหุ้นส่วนคนนี้ยังอยู่ช่วยกรุณาติดต่อมาหาด้วยเพราะผมหาตัวคุณยากมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ